ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะจะมา บอกวิธีการทำนะครับวิธีการทำขนมเทียนกัน แบบง่ายๆนะเอาไว้สำหรับกินในครัวเรือนนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเตรียม วัสดุอุปกรณ์และก็ หลายๆอย่างนั้น เป็นเช่นไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับอันดับแรกเราก็มาเตรียมใบตองนะฮะก็จะหลังจากนั้นก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทรายแดงเกลือนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ใครชื่นชอบงาดำก็ใส่งาดำด้วยนะฮะ เราก็มาเตรียมในขั้นตอนของมะพร้าวนะครับแล้วก็มาขูดมะพร้าวใช้ช้อนก็ขูดก็ได้นะฮะ หลังจากขูดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอามาคั่วนะครับ คั่วในกระทะนะฮะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ใครที่ชื่นชอบงาดำก็ใส่งาดำลงไปด้วยนะฮะงาดำที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปในในปริมาณที่พอเหมาะนะฮะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะ แล้วก็คั่วต่อไปนะคั่วให้มัน เข้าที่นะฮะคั่วให้มัน สีมันออก เหลืองๆนิดๆหน่อยๆให้มันสวยงามนะครับ คั่วจนให้มันได้ที่แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็มาเตรียมแป้งนะครับก็จะมีแป้งข้าวจ้าแป้งข้าวเหนียวนะฮะ แป้งข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ เติมต่อด้วยนะแป้งข้าวเจ้าลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มัน เหนียวเกินไปนะครับถ้ามันเหนียวเกินไปมันก็จะ เวลาเราปั้นมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปั้นไม่ค่อยได้นะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับผสมแป้งนะ นวดแป้งลงไปนะครับนวดแป้งให้ให้มันได้ที่นะ ก็ค่อยๆนวดไปค่อยๆเติมน้ำทีละนิดทีละนิดไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เต็มทีเดียวเนี่ยบางครั้งเรากะไม่ถูกนะฮะ มันก็จะทำให้แป้งนั้นมันเหนียวเกินไปแล้วก็เราจะปั้นออกมาไม่ ไม่ไม่ค่อยได้นะเพราะมันเหนียวเหนียวติดมือนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะฮะ นวดไปเรื่อยๆจนจนได้ที่นะฮะเริ่มเริ่มจะได้ที่แล้วนะครับเนี่ย เริ่มแล้วนะฮะ ก็โอเคนะครับเริ่มได้แล้วนวดแป้งเสร็จแล้วนะครับก็มาเตรียมในส่วนของใบตองนะครับ ใช้น้ำมันพืชทาลงไปนะฮะ ทาลงไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ เอาไส้ที่เราทำได้นะฮะไส้มะพร้าวนะครับที่เราทำนะก็มา ยัดใส่เตรียมยัดเป็นไส้ข้างในมันนะฮะ ก็มา พับนะครับเอามาพับ ตามตามรูปนะครับ ตามที่เห็นเลยนะฮะตามที่เห็นเลยนะครับ ค่อยๆพับไปนะฮะพับเสร็จแล้วก็เสียบลงไปนะ มีช่องเสียบก็เสียบลงไปนะโอเค สวยๆนะครับ สวยๆก็ได้แล้วนะฮะลูกหนึ่งนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทำอย่างนี้เรื่อยๆนะ เห็นไหมฮะสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลย หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ใน ไหนะไหนึ่งนะไหซึ้งไหซึ้งนึ่งข้าวนี่แหละครับนะ ก็ใส่ให้อย่าให้ปริมาณเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเยอะเกินไปเวลามันสุกมาแล้วมันจะแน่น ทำให้รูปทรงไม่สวยนะเห็นไหม นึ่งนึ่งสักพักก็ได้แล้วนะครับได้ออกมาแล้วนะ ขนมเทียนนะครับ ขนมเทียนหรือว่า ขนมจ๊อกทางภาคเหนือนะฮะ ออกมารูปสีสันสวยงามเลยนะครับ สีสันสวยงามเลยนะ ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากนะฮะ คิดว่าทุกคนคงน่าจะทำได้นะครับ ดูจากขั้นตอนแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะกันนะครับ ขอบคุณครับ